เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวรีเมาส์ แล้วก็ตั้งค่าของเราจะตั้งเป็นบิตสอง นี่ครับหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบก็จะตั้งเป็นสองนะครับ ตัวเต้นนะครับก็จะเป็นตัว T นะครับ แต่ว่าให้เรานะครับ ถ้าอยากเต้นรัวๆได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวการนี้ก่อนเราจะลากปุ่มตัวนี้มานะครับ ปุ่มที่สำคัญที่สุดห้ามเอาออกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้หนึ่งนะครับ ห้ามย้ายมันมานะครับ ผมย้ายผมจำได้ก็ผมจะเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับหนึ่งแล้วก็ทำไปแล้วก็มาตั้งตั้งค่า more setting จากเป็นเขาแบบ ประมาณจำนวนเท่าไหร่ก็จะเป็นเก้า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 ไปเลยนะครับ ก็จะกดแบบรัวๆเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมเราจะได้เก้าเก้าครั้งเป็นตัว T นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ ทุกคนก็ดูให้จบแล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาสอนตั้งปุ่ม Free Fire นะสำหรับมือใหม่เลยเนาะเอออยากจะตั้งปุ่มใหม่เออเนี่ยเดี๋ยวจะมาตั้งปุ่มตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตั้งค่าตั้งให้ดูด้วยว่าเออแบบที่ผมเล่นเอาเล่นประมาณไหน ทุกคนก็เอาไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองเอานะครับแล้วแล้วแต่ใครจะเล่นนะเนาะมันก็ไม่ใช่ตั้งค่าตายตัวหรือว่าต้องตั้งค่าที่ต้องมาลอกกันนะครับ หรือว่าตั้งค่าอะไรต่างๆ ที่แบบเออมีคนมาเม้นด่าว่าเฮ้ยมึงจะแจกตั้งค่าทำไมเกมล็อกเป้าอะไรเงี้ยคือแบบไม่รู้ว่าเคยเล่นในคอมหรือเปล่า แต่ว่าตั้งค่านี้ก็มีผลนะครับ ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะครับ ผมก็มาให้ดูนะครับว่าตั้งค่าผมตั้งค่ายังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ sensitive sensitive เนี่ยคือผมจะปิดให้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่เอาแล้ว DPI เมาส์นะผมเล่นบิตสองนะครับ บิตสอง DPI เมาส์สี่พันแปดนะครับผมก็ใครที่เล่นตามก็สามารถเล่นตามได้โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาตั้งค่ากันเลยนะครับไปแบบรวดเร็วนะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดคลิปนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเราปิด sensitive ไปแล้วปิด sensitive เสร็จมากด control นะครับ control เนี่ยเราจะมาหาตรงคำว่า quick west switch นะครับผมก็คือ เนี่ย west weapon switch อะไรเนี่ยก็คือไอตัวแบบสลับปืนด่วนอะไรเงี้ยเออก็เปิดมา on แล้วอ่ะตอนนี้เราได้ปุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่แป้นพิมพ์นะครับผม กด control editor อ่า control editor เสร็จแล้วมันจะเจอหน้าตาปุ่มเยอะแยะโอ้โหพี่แม่งผมเพิ่งเล่นเกม Free Fire เนี่ยผมตั้งไม่เป็นเลย ก็ คลิกขวานะครับข้างบนนะครับ ด้านขวามือไปกดที่ standard อ่าเห็นไหมครับ ปุ่มก็จะเหลือแค่นี้แล้วครับเห็นไหมง่าย ๆ เลย โอเค กด save นะครับ เราก็จะได้ปุ่มนี้มาปุ๊บเสร็จแล้วเรามาตั้งปุ่มกัน อย่างแรกเลยนะครับ คือผมแนะนำให้ตั้งปุ่มในเกมก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาตั้งปุ่มไอ้พวกนี้ตามอ่ะกดออกไปก่อน แล้วเรามาตั้งปุ่มกัน อย่างแรกเลยนะครับให้ทุกคนอ่า อ่ะ ปุ่มวิ่งนะครับ ปุ่มวิ่งลดไซส์ลงมาให้เล็กที่สุดนะครับทำตามผมเลยนะครับ แล้วก็ปิดปิดแสงไปเลยครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะเราจะจัดหน้าตาให้แบบไม่รกหน้าจอมากที่สุดนะครับ เราจะปรับทุกอย่างให้เล็กที่สุด แล้วค่อยไปปรับ ล่องหนเอาแล้วกันเนาะ เราไม่ค่อยได้ใช้ดูแล้วปุ่มไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราก็ปรับล่องหนไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาปรับทุกอย่างให้เล็กลงก่อนนะครับ เพื่อเพื่อการย้ายโดยสะดวกนะครับ เราก็จะปรับไป อ่าโอเคคลิปนี้ก็จะไม่ได้ตัดเยอะแยะนะครับทุกคนก็อันนี้ก็จะไว้ประมาณนี้พอนะครับประมาณสามสิบ สามสิบประมาณนี้ราวๆสามสิบนะครับก็อันนี้ก็ปิดไป auto เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมก็ปิดไปไลค์เหมือนกันผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ผมก็จะโยนทิ้งไปเลย M เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นะแผนที่ก็คือผมปิดไปเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลากไอ้ตัวนี้ลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าผมจะตั้งตรงนี้อยู่ข้างล่างเนาะปืนปุ๊บลงมาข้างล่างโอ้โหใหญ่ไปครับสามสิบใหญ่ไปเอาประมาณ ยี่สิบพออ่ายี่สิบก็จะเล็กลงมาอีกถ้าใครมองเห็นนะถ้าใครมองไม่เห็นก็แล้วแต่นะครับก็ปรับให้ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะแล้วแต่คนจะเล่นนะเนาะ อ่ะโอเคต่อไปปุ่มยิงปืนอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้อ่ะเว้นเว้นไอ้ตรงกดตัวนี้หน่อยแล้วก็ปุ่ม unlock นะครับก็คือปุ่ม skill พิเศษนั่นแหละ skill ตัวละครพิเศษมาปรับมาแล้วก็ ice wall นี้ผมก็ลืมอยู่เหมือนกันนะ ice wall มันเป็นแบบไหนโอเคอันนี้ปุ่มชุบแล้วก็ปุ่มสับปืนด่วนผมจะไว้ข้างตรงนี้นะครับสับปืนด่วน นอน กระโดดนะครับกระโดด แล้วก็จะเป็นเอ่อปุ่มปุ่มนั่งเอาตรงนี้โอเค นั่งโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วปุ่มวิ่งอยู่ไหนวะ อ่ะปุ่มวิ่งอีกปุ่มหนึ่งอยู่ไหนวะ ช่วยผมหาปุ่มวิ่งทีผมเอาไว้ไหนวะอ๋อนี่ไงโอ้ปุ่มเบลอเลยมองไม่เห็นโอเคก็ไว้ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ scope scope ก็จะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะไล่ลงมาเลยครับทีละอย่างทีละอย่างเราค่อยไปปรับล่องหนเอานะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น skill ตัวละครพิเศษสอง ส่วน ทางด้านของ ice wall นะครับจะเอาไว้ฝั่งนี้นะครับผมอ่ะ ice wall ฝั่งนี้ปุ่มเอ่อ คู่ปรับปืนคู่อ่ะประมาณนี้แล้วปุ่มปุ่มตาเนี่ยผมไม่ใช้อยู่แล้วผมก็ทิ้งไป ทิ้งไปแล้วก็ปุ่มไอ้เนี่ยผมก็ไม่ใช้ผมก็ทิ้งไปมันจะรกหน้าจอครับทุกคนแนะนำให้ทิ้งไปใครที่ไม่ได้ใช้นะสำหรับคนที่ใช้ก็ไม่ต้องทิ้งด้วยใครที่ใช้ใครที่ไม่ได้ใช้ทิ้งเลย แล้วก็ปุ่มปุ่มพุ่งครับปุ่มพุ่งมันจะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ปุ่มไอเนี่ยเอ่อตัวไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะชื่อคนอะ ชื่อคนจะไว้ฝั่งขวานะครับแล้วก็กระเป๋าไว้ตรงนี้ครับใต้แผนที่ ชื่อก็จะปรับลงเล็กหน่อยนะครับแล้วก็ประมาณนี้โอเค ice wall เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้ก็ได้เอาไว้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าดูอีกทีอ่ะปุ่มสัตว์เลี้ยงผมไม่เอาผมก็ทิ้งไป ปุ่มเนี้ยปุ่มเนี้ยเออคือแบบเดี๋ยวจะสอนทำอีกรอบนึงมันก็จะกดเร็วได้ด้วยปุ่ม use เนี่ยก็ไว้ตรงนี้ปกติตัว F ใช้ปกติเลย โอเคก็สามารถแล้วแต่คนที่จะเอาไว้เนาะแล้วก็ปุ่ม mark ปุ่ม mark ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอกผมก็จะไว้ตรงนี้ แต่ก็อาจจะมีได้ใช้บ้างผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ปุ่มกระโดดเอาไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ตั้งปุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาตั้งปุ่มในนี้กันนะครับอ่ะแล้วเรา save ตรงนี้ก่อน save เป็นที่เรียบร้อยฮะ เราจะมาตั้งปุ่มกันเลยนะครับจากนี้ขึ้นโอ้ยปุ่มยิงซ้าย ซ้ายนี่ทิ้งไปเลยครับทิ้งไปได้เลยแล้วแต่ใครเล่น snipe ก็เอาออกมานะใครไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องเอาไว้ โอเคต่อไปก็ ปึ๊บเข้ามาครับในตัวนี้เลยครับเราจะมาตั้งค่ากันปุ่มที่สำคัญที่สุดห้ามเอาออกเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยตัวนี้หนึ่งนะครับห้ามย้ายมันมานะผมย้ายผมจำได้ก็ผมจะเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้นะครับหนึ่งแล้วก็ นี่นะครับผมจะซ่อนอยู่นี้นี่ปุ่มเมาส์นี่ห้ามเอาออกเลยครับเรามาไว้ตรงนี้ไว้ก่อนเลยมันเป็นปุ่มยิงนะครับปุ่มกดยิงก็ไว้ตรงนี้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยครับเราจะยิงได้ที่เหลือก็กาทิ้งให้หมดเลยครับ อันไหนที่นอกเหนือจากนี้ก็กาทิ้งให้หมดแล้วก็ค่อยตั้งตามผมทีหลังนะ อันนี้ปุ่ม F ก็เก็บไว้ขี้เกียจตั้งใหม่โอเค โอเค ให้ทุกคนกาออกเลยนะครับผมเกียจที่เกียจเก็บไว้ หรือว่าใครจะเอ่อไม่ขี้เกียจก็ลากมา ลากมาลากมาไว้อะลากมาไว้แล้วค่อยตั้ง อ๋อ โอเคตั้งลากไว้แล้วค่อยตั้งตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ปุ่ม R ไว้ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มชักแม็กตรงนี้ผมจะตั้งเป็นสอง หนึ่งแล้วก็สามนะครับ ผมถนัดแบบนี้นะครับใครถนัดหนึ่ง สอง สามก็ตั้งนะครับปกติจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะผมบอกไว้ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น space bar นะครับในกระโดดแล้วก็ตัวนอนจะเป็นตัวปุ่มตัว C นะครับผมจะตั้งเป็นตัว B เพราะว่ามันจะใกล้นิ้วมากกว่า แล้วแต่คนถนัดเนาะแล้วก็จะเป็นปุ่มวิ่งจะเป็นปุ่ม shift นะครับผมก็จะใส่ shift เข้าไป Caps Lock นี่ shift นะครับผมแล้วก็ปุ่มนั่งจะเป็นตัว C นะครับผมปรับปืนด่วนเป็นตัว Q อ่ะเห็นไหม ได้ละเราก็จะนี่ย่อปุ่มวิ่งออกมาครับแล้วก็ลากไปที่ติดเลยนะครับอ่าประมาณนี้ ปุ่ม Tab นะครับปุ่ม Tab ก็จะเป็นเปิดกระเป๋านะครับผมแล้วก็ปุ่ม สี่นะครับผมจะใช้เป็นเลขสี่เนาะสี่ข้างบนเนาะผมจะใช้เป็นตัวพันยาเอ้ยพันยานะครับ ตัวตัวโดดนะครับตัวโดดก็ตัว F เหมือนกันนะครับตัว F ก็เหมือนกัน shift ในการออก control การออกไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้วตรงซ่อมเกราะเราต้องซ่อมเกราะกด G นะครับกด G ไป แล้วก็ตรงนี้กด สี่นะครับผมอ่าอยู่ตัวละครพิเศษกด C ตัวชุบเพื่อนกด G scope คลิกขวา อืมอันนี้สองตัว H แล้วกันอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ตัว H เหมือนกันนะครับ auto auto ปืนกับไอเนี่ยเปลี่ยนปืนอ่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว J ตัว J ไอวอลจะเป็นตัว E นะครับผม E โอเคประมาณนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยครับปุ่มแค่นี้ง่ายๆตัวเต้นนะครับก็จะเป็นตัว T นะครับแต่ว่าให้เรานะครับถ้าอยากเต้นรัวๆได้นะครับก็คือ เดี๋ยวการนี้ก่อนเราจะลากปุ่มตัวนี้มานะครับก็คือปุ่มเอ่อ เนี่ย repeat tap อะไรเนี่ยโอเคมันจะกดซ้ำๆไปแล้วก็มาตั้งตั้งค่า more setting จากเป็นเขาแบบ ประมาณจำนวนเท่าไหร่ก็จะเป็นเก้า เก้า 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 เก้าไปเลยนะครับก็จะกดแบบรัวๆเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมเราจะได้เก้าเก้าครั้งเป็นตัว T นะครับจะเป็นเต้นท่าด่วนแล้วนะครับเต้นท่าแบบโผล่หน้าเพื่อนผมบ้างใช่ไหมโอเคเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับปุ่มที่ตั้งมาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง โอเคเรียบร้อยเราจะ โอเคครับในส่วนของตั้งค่านะครับเราก็จะมากดตรงนี้เป็น control นะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวรีเมาส์ แล้วก็ตั้งค่าของเราจะตั้งเป็นบิตสอง นี่ครับหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบก็จะตั้งเป็นสองนะครับ ส่วนแกน x ศูนย์จุดศูนย์ห้า แกน y ศูนย์จุดแปดศูนย์นะครับนี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับคือตั้งค่าของผมบิตสองครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นก็จะไปนี่ให้ดู นะครับการตั้งปุ่มยิงครับเราจะกดดูไว้ว่า แม่งตรงกับตรงไหนโอเคเอามือจิ้มไปเลยนะ
เยี่ยม
หรือว่านี้ตั้งตรงตรงกับปุ่มนี้นะครับลองดู
เยี่ยม
ขยับไปนิดนึง
เยี่ยมเยี่ยม
ปึ๊บขยับมาโอเค เราก็ตั้งปุ่มนี้เป็นตัว T นะครับ ตัว T ไว้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามากดดูว่ามันจะเต้นรัวๆไหม
นะ พาหมามาเยี่ยวก่อน
เห็นปะเห็นมันก็เต้นรัวๆแล้วครับ เห็นไหม สมมติว่าอยากรัวกว่านี้ก็ไปเอาปืนมาครับผม
ครับ
ใช้ F
ไปอาบน้ำมึงก็ไม่หอมยี่หาย
R เดี๋ยวทำให้ดูครับ ไหมเห็นไหมเขาจะเต้นรัวๆแล้วครับ
ไปอาบน้ำมึงหอมมา
นี่ประมาณนี้เลย